ครับเนื่องจากว่าประเทศที่ไปประชุมอะทุกคนก็อุตส่าห์ประชุมกันแล้วยุคนี้เป็นการประชุมหลังโควิดใช่ไหมโลกก็มีวิทยาการการถ่ายทอดข่าวสารไปได้อย่างรวดเร็วคนก็ติดตามอย่างรวดเร็วแล้วก็ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นทั่วโลกจากภาวะที่เชื่อว่ามันเป็นโรคโลกร้อน Greenhouse Effect เนี่ยมันก็ทำให้เกิดพายุเกิดน้ำท่วมเกิดฝนตกหนักอย่างที่เราทราบกันไปแทบจะทุกมุมโลกนะครับบ้านเราเอง เมื่อวานนี้จู่ๆน้ำก็ท่วมใช่ไหมคือเราก็ไม่ตั้งหลักเนื่องจากว่า ฝนตกลงมาตลอดต่อเนื่องช่วงที่ผ่านมาแล้วกรุงเทพน้ำก็ไม่ท่วมส่วน ผู้ว่าอัศวินก็พูดไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าน้ำจะไม่ท่วมแต่เมื่อวานมันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดหลายดอกคุณผู้ฟังอย่างน้อยมันมี2ดอก2ดอกหมายความว่ามันมา2นะคือน้ำฝนตกเมื่อวันอาทิตย์ก็ความกดอากาศที่แผ่ลงมาความกดอากาศสูงก็ทำให้อากาศต่ำใช่ไหมพออากาศต่ำมันปะทะกับความร้อนจากในเมืองเนี่ยอันนี้มันเป็นหลายครั้งคือเมืองใหญ่ๆอย่างกรุงเทพเนี่ยมันจะมีความร้อนระอุของตัวเมืองอยู่พออากาศชื้นพอมันปะทะกันมันเกิดเป็นฝนทีนี้พอเกิดเป็นฝนแล้วในกรุงเทพขึ้นมา จำนวนน้ำในกรุงเทพที่ฝนตกก็มีจำนวนหนึ่งแต่ว่าสาเหตุจริงๆมันคือน้ำทะเลหนุนน้ำทะเลที่หนุนขึ้นมาสูงในตั้งแต่เมื่อวานนี้ตั้งแต่วันที่6มาแล้วนะจริงๆน้ำทะเลหนุนก็ทำให้น้ำแม่น้ำเจ้าพระยาที่น้ำทะเลหนุนสูงขึ้นมาเนี่ยแล้วก็มีฝนตกเมื่อคืนวันอาทิตย์มันก็เลยสะสมหนุนกันเข้ามาในเช้าวันจันทร์อย่างที่เราทราบมันก็เลยกลายเป็นน้ำท่วมจนถึงวันนี้น้ำก็ยังสูงอยู่เพราะว่าน้ำทะเลหนุนมันก็ขึ้นลงตามน้ำขึ้นน้ำลงใช่ไหมอย่างเมื่อเช้าเนี่ยพนักงานที่นี่ก็มีไลน์มาแล้วถ่ายรูปมาด้วยว่ารถเสียรถจมน้ำทีนี้พอน้ำมันไหลเข้ามาแล้วเนี่ยมันลงมาที่ถนนใช่ไหม ไม่ได้เดือดร้อนเฉพาะคนที่อยู่ริมแม่น้ำเท่านั้นมันก็เดือดร้อนคนที่สัญจรไปมาอย่างที่เล่าให้ฟังว่าก็มีรถเสียกันหลายคันนะแล้วน้ำทะเลมันก็ทำท่าจะสูงขึ้นตามภาวะโลกร้อนอย่างที่เราทราบใช่ไหม ถ้าโลกร้อนขึ้น ตั้งแต่ปฏิวัติอุตสาหกรรมมาตั้งแต่ต้นศตวรรษ 1900 แล้วก็มาเรื่อยๆนี่ใช่ไหม อุณหภูมิโลกก็สูงขึ้นจากการที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกซึ่งมันก็ทำให้มีภาพข่าวมามากมายมีสารคดีทำออกมามากมายว่าน้ำแข็งที่อยู่ที่ขั้วโลกช่วงหลังๆมันเนี่ยมันไม่แข็งหมายความว่าโลกมันร้อนขึ้นพอน้ำแข็งไม่แข็งแล้วน้ำจำนวนมากไปไหนมันก็ลงทะเลนี่ลงทะเลมันก็จะไปบวกกับกระแสน้ำกระแสน้ำก็วุ่นวายไปพอกระแสน้ำวุ่นวายไปมันก็ทำให้ สภาวะแปรปรวนของอากาศกับกระแสน้ำเนี่ยมันไปด้วยกันหมดมันก็เกิดสภาวะอย่างที่เราทราบกันมาเยอะแยะในหลายๆเหตุการณ์ในขณะเดียวกันน้ำทะเลมันสูงขึ้นมันก็สูงแถวกรุงเทพแล้วเนี่ยเจ้ากรรมจริงๆท่านนายกก็บอกว่าคือไปประชุมคอป26คราวนี้นอกจากดราม่าว่าโอ้ยไปก๊อปคำพูดใครแล้วคำพูดออกจะเท่นะแต่ว่าข้อสำคัญข้อหนึ่งที่คนไทยกลับไม่ได้จับแต่ว่าท่านนายกกลับไปพูดก็คือเราคือประเทศที่ได้รับความเดือดร้อนเป็นต้นๆจากภาวะโลกร้อน ผมว่าข้อนี้สำคัญกว่า เพราะว่าเราเป็นประเทศติดทะเลคุณผู้ฟัง ประเทศเราเนี่ยอยู่ครึ่งหนึ่งอยู่ในทะเล อย่างที่เราทราบ แล้วกรุงเทพเนี่ยอยู่ติดทะเลซะด้วย คนคงไม่ลืมเนาะ ดังนั้นผมว่าท่อนนี้สำคัญมาก คือเราคือประเทศไทย กรุงเทพด้วยโดยเฉพาะก็คือเมืองหลวง เป็นจุดที่เดือดร้อนที่สุด เป็นประเทศต้นๆ ของโลก สำหรับภาวะโลกร้อน